มาแล้วจ้า เสื้อมาสคอต Angel DeathGame ตัวการ์ตูนมาสคอตน่ารักน่าเอ็นดู เสื้อผ้านุ่ม บางใส่สบาย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย มีไซส์ให้เพื่อนๆเลือกได้หลายแบบ ถ้าหากใครสนใจแล้วก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ จี แอล จี Shop ตามนี้เลย ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้ากันด้วยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Cash Gaming ครับผมใน ANGEL DEATHGAME นะฮะ และในวันนี้นะครับผมเองก็ได้กลับมาเล่นเกม Stardew Valley กันอีกแล้วนะครับผมก็เป็นซีซั่นสองนะครับ แล้วก็ part ที่เท่าไหร่ผมเองก็จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ของต่างๆในตัวผมเองก็ <laughs> บอกตามตรงว่าลืมไปหมดแล้วนะครับว่าเออคืออะไรบ้างนะครับ ตอนนี้สับสนมากเลยนะครับ mod มดก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้ลงไว้นะครับ ลงไว้เพียงแค่ mod ภาษาไทย เท่านั้นนั่นเองนะครับที่ลงอยู่ตอนนี้ <laughs> นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าแบบ งงมากนะฮะอยู่ๆก็มีคนบอกให้เอ่อกลับมา cast นะครับ ผมให้มาเรียกร้องถึง Stardew Valley กันนะครับ ผมเองก็เลยอ่ะลองกลับมาเล่นดูนะครับ ถ้ามีคนดูนะครับ ผมเองก็จะเล่นเรื่อยๆนะฮะถ้าไม่มีก็ไม่เล่นแค่นั้นเองนะครับ ที่ผมไม่ cast ต่อเพราะว่ามันไม่มีคนดูนะครับ อยากให้คนดูไปดูคลิปอื่น แต่ก็คลิปอื่นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นกูไม่น่าเลิก cast เอ่อ Stardew Valley ไปเลยนะครับ ซึ่ง so sad มากนะจ๊ะ ก็ตามนั้นนะฮะ สวัสดีเจ้าแมวเหมียว คลิกขวาให้หัวใจไป ตอนนี้ก็ quest ที่ผมค้างไว้ใช่ไหมก็มีการเลี้ยงสัตว์นะครับ ไปสร้างเอ่อไอ้นี่ไอ้อะไรวะ ยุ้งฉางก็คืออะไรวะ ไอ้ไซโลนะครับผมแล้วก็เตรียมโลหะใช่ไหมคุณจะต้องไปขุดเหมืองเออนี่ไง ยังไม่ได้ไปลงเหมืองนะครับ เพื่อทำเตาหลอมนะฮะเตาหลอมที่ผมต้อง craft ใช่ไหมฮะก็ใช้เป็น copper ore นะครับผม ยี่สิบ อันนะฮะตอนนี้หินมีเยอะแล้วอ่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเอาจมูกนี้ไปบริจาคที่เอ่อพิพิธภัณฑ์นะครับจะว่าไปเดี๋ยวเออเอ้ยโทปาสกับไอ้สีม่วงๆนี้เก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ของคนอื่นนะครับเอ้ยนี่ไง copper ore มีพอดีเลยนะฮะสามสิบสองอันก็อ่ะสร้างปั๊บปึ๊บนี่ไงเรียบร้อยนะฮะ quest ทำไม quest กลายเป็นภาษาอังกฤษซะแล้วกามสงสัยเราลง mod ผิดนะฮะก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอีกทีนึงนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะเอ่อ ให้ทำ copper อันใหญ่หนึ่งแท่งใช่ไหมถ้าให้ผมเดานะก็อ่าวางไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางไว้ตรงไหนได้วะอ่านี่ตรงนี้ปึ๊บเตาเผาหลอมอ้าวหลอมไม่ได้นี่หว่าลืมไปเราไม่มีถ่านหินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในกล่องก่อน ปึ๊บในกล่องอ้าวถ่านหินไม่มีเหรอวะงั้นเดี๋ยวขอเวลาไปขุดแป๊บหนึ่งนะ ถ่านหินขุดง่ายๆก็ขุดหินก็ได้นะน่าจะได้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนาะจึ๊บนี่ไงได้ละหนึ่งก้อนเรียบร้อยนะฮะเอาไปทำเป็น copper ore อันใหญ่หนึ่งอันนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยนะฮะเป็น iron bar นะครับหรือว่า copper bar นะฮะถ้าจะไม่ผิด จึ๊บจึ๊บคลิกซ้ายฟันดาบไปโอเค เดี๋ยว quest อื่นอะไรอีกเนี่ยเอ่อ ลงเหมืองนะครับไปถึงชั้นที่สี่สิบอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวรอนี้ให้มันเสร็จก่อนโอเค เดี๋ยวตัดต้นไม้รอแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตีหินตีหินนี่แน่ขุดหินไปแล้วก็ตัดต้นไม้รอเรียบร้อยนะฮะได้ copper bar มาแล้วนะครับผมหนึ่งแท่งนะฮะเดี๋ยวเดินไปเก็บแป๊บหนึ่งปึ๊บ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 เก็บมาเรียบร้อยนะฮะ quest เสร็จอ้าว quest เสร็จแล้วหายไปเลยว่ะอะไรวะ โอเคสงสัยไม่มี quest ต่อนะฮะน่าจะต้องเอา copper bar นี้ไปให้ใครหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะขอเก็บ copper ore ไปก่อนแล้วก็เออ sap เอาไปโยนทิ้งก็ได้นี่หว่าเออ sap โยนทิ้งปุ๊บ copper bar copper bar เก็บไว้ก่อน โอเคมีของเก็บตามนี้นะฮะแล้วก็เอาจมูกนี้ ไปให้พิพิธภัณฑ์นั่นเองเออจะว่าไปที่ผมค้างเอาไว้นะฮะนั่นก็คือการเก็บของป่านะครับผมขาดวาซาบิป่าอยู่แค่อันเดียวเอง นะครับไอ้ quest อันนี้นะฮะนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ขาดแค่วาซาบิป่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอเหมือนกันนะฮะมันยังไม่ผุดออกมาให้ผมเห็นสักทีหนึ่งนะฮะรู้สึกเซ็งมากนะครับโอเคระหว่างนี้นะฮะเราก็เดินไปที่พิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับอุ้ยมี quest ให้รับด้วยกดรับแป๊บ จึ๊บ quest เอ่อจูดี้ต้องการเอ่อปลาหรืออะไรวะ กูอ่านไม่ออกเหมือนกันงั้นกูกดรับ quest ไปก่อนนะ จึ๊บ quest เป็นภาษาอังกฤษด้วย so sad โอเคมาพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะเจอดอกไม้ด้วยเก็บไปทำไม frame rate ผมมันวิ่ง สามสิบห้า สี่สิบ วะ ปกติมันต้องวิ่ง ห้าสิบ หกสิบ สิอืมไม่ลื่นเลยเซ็งปึ๊บเอาของมาบริจาคครับผม นี่เลยเอาไปเลยจมูกนี่เอาไปซะปึ๊บเรียบร้อยได้ของตอบแทนไหม ปั๊บอุ้ยได้ด้วยว่ะนี่ไงเป็นเมล็ดนะครับผมโอ้แจ่มได้มาตั้งเก้าอัน กลับไปปลูกด่วนนะฮะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจะปลูกผมไปลงเหมืองก่อนดีกว่าเฮ้ยสวัสดีคุณลุงลีนัทขอมาทักทายหน่อยนะฮะเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะคิดถึงคิดถึงนะฮะจะว่าไปผมเองก็คิดถึงเซบาสเตียนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เจอเซบาสเตียนตั้งนานนะฮะโคตรคิดถึงเลยเดี๋ยวขอลงเอ่อเหมืองไปถึงชั้นสี่สิบนะไม่รู้ว่าจะลงถึงหรือเปล่านะชั้นที่สี่สิบเนี่ยมันนานมากปึ๊บอุ้ยได้ของมาด้วยอ้าวกระเป๋าเต็มอีกแล้วลืม เฮ้ยเดี๋ยวผมมีเงิน สามพัน ซื้อกระเป๋าได้ใบหนึ่งนี่หว่าใช่ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมผมลืมกระเป๋ามันซื้อได้หรือยังวะงง แล้วทำไมถ้ำมันมืดจังวะตรงนี้ <laughs> เฮ้ยถ้ำมึงมืดเกินไปแล้วมั้งชิบหาย เดี๋ยวเออกูจะขุดก่อนอืมนี่ไงเจอบันไดละลงไปซะดีๆปรับ ปรับปรับปรับหาบันไดอย่างเดียวนะฮะตีไปแมลงเอาของมาให้ค่าซะดีๆ จึ๊บจึ๊บเรียบร้อย Energy ยังเหลืออยู่เยอะนะฮะเอ้ยขุด copper bar ไปด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่ใช่ copper bar ดิ copper ore นะฮะอ้าวกำไม่มีที่เก็บว่ะ เอาหินอันนี้ทิ้งไปปึ๊บไร้ค่านะฮะเก็บนี้มาปึ๊บของ ขุดไปขุดไปขุดไปเอ้ยเดี๋ยวเอาดอกไม้นี้ทิ้งด้วย เอานี้มาดีกว่า earth นะครับผมนี่มาเก็บไปลง copper ore มา จะได้เอาไปหลอมเป็นออ copper bar นะฮะจะได้เอาไป craft ของนั่นเองโอเควิธีการเล่นผมเองก็ยังไม่ลืมนะแต่ mod ยังไม่ได้ลงเท่านั้นเองนะครับ โอเคยังเล่นได้เหมือนเดิมนะฮะจริงๆก็ลืมเนื้อเรื่องไปอยู่พอสมควรนะว่า เอ่อแต่ละอันแต่ละของเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เนี่ยเพิ่งจะกลับมาเล่นสดๆร้อนๆเลยนะครับพอดีไปอ่านคอมเมนต์มีแต่คนบอก Stardew Stardew ให้กลับมาเล่น Stardew อะไรอย่างนี้นะครับมีคนคิดถึงนะครับผมเองก็เลยอ่ามา cast เลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วนะฮะก็มา cast cast ไปเถอะนะฮะถ้าไม่มีคนดูอีกก็ ช่างแม่งนะฮะเดี๋ยวกูปิดแนวแม่งเลยนะ อะไรมันจะท้อง่ายขนาดนั้นวะโอเคปึ๊บปึ๊บ ยังไม่ถึงชั้นที่สิบเลยอ่ะโอ้โหจะถึงอยู่แล้วแต่มันไม่มีบันไดแล้วอ่ะ เดี๋ยว energy มันจะหมดอยู่แล้วว่ะ เวรกรรม ต้องขุดหาบันไดก่อนนะเนี่ย ชึบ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 ตีสลามไปก่อนสลามอ้าวบันไดก็มาว่ะพูดถึงบันไดบันไดก็มารู้สึกดีจริงๆเลยเชียว ปึ๊บเรียบร้อยลงบันไดไปปั๊บเจอลิฟต์อ้าวเจอกล่องก่อนนี่ว่ามีรองเท้าบูทเอารองเท้าบูทมาก่อนเอานี้โยนทิ้งไป ปึ๊บเดี๋ยวใส่บูทก่อน ชึบลงเราอ่าเรียบร้อยใส่รองเท้ามาแล้วก็มีลิฟต์โอเคขึ้นลิฟต์กลับไปเรียบร้อย แล้วก็เดินไปร้านขายของนะฮะร้านขายของชื่อว่าปีแอร์นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวไปซื้อกระเป๋าเพิ่มกันหนึ่งช่องนะฮะจะได้ใส่ของได้เยอะๆนั่นเองลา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  ป๊าบเข้าประตู สวัสดีปีแอร์เรามาอุดหนุนกระเป๋าจึ๊บเอามาให้ค่าซะดีๆ สองพัน จี จัดไปยี่สิบสี่ช่องเรียบร้อยนะฮะ โอเคใบต่อไปก็ หนึ่งหมื่น จี นะฮะได้สามสิบหกช่องโอเคตอนนี้ก็มีกระเป๋าแล้วนะฮะก็ซื้อ เมล็ดพันธุ์ไปปลูกดีกว่านะครับเอ่อซื้อต้นอะไรไปปลูกดีวะ เอ่อต้นที่มันอยู่นานๆน่ะเดี๋ยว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 ไอ้ต้นไม้พวกนี้มันปลูกในฤดูอะไรบ้างวะ ลืมนะฮะ ลืมเหมือนกันว่าต้นไม้มันฤดูอะไรก็ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงนะฮะข้อมูลยังมีอยู่นะฮะเว็บข้อมูล เดี๋ยวอันนี้ผมเอาเอ่อโปเตโต้ไปสัก เก้าเมล็ดนะครับแล้วก็เอ่อ เป็น เอ่ออันนี้เขาเรียกอ่านว่าอะไรวะเบียร์เบียร์ไอ้ต้นทำเหล้าอะทำไวน์นะฮะเอาไปสักเก้า เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด แปดเอ้ยเอาไปสักประมาณ เออสี่สี่เออแปดก็ได้แปดก็ได้นะฮะผมกำลังนับอยู่นะว่าจะวางยังไง นะครับผมเพราะว่าไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ยเนี่ยคือเวลามันปลูกเนี่ยมันจะเป็นเอ่อมันจะเดินข้ามไม่ได้นะครับมันจะมีแท่งไม้ขึ้นมากันนั่นเองนะครับใช้เวลาปลูกสิบวัน นะครับส่วนเอ่อโปเตโต้ก็ใช้หกวัน นะจ๊ะส่วน mod ภาษาไทยตอนนี้ยังลงมาไม่ครบเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยไปนั่งเคลียร์อีกทีนึงนะพอไม่มี mod ภาษาไทยก็อ่านอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ รู้สึกโง่นะฮะจริงๆเราก็โง่อยู่แล้วนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไป energy จะหมดเราต้องเข้าไปนอนก่อนเดี๋ยวเอาของมาขายก่อนนะ ปุ๊บเอิร์ธขายไปเอ่อแมลงอันนี้ขายไปนะครับผม เก็บเอ่อเก็บเก็บเก็บเอ้ยไม่ต้องเก็บดิเอามาเผาดีกว่าปุ๊บนี่ไง จึ๊บเอา copper ore มาเผาเรียบร้อยโอเคเข้ามานอนเอ้ยพรุ่งนี้ดูก่อน อากาศพรุ่งนี้ฝนตกเหมาะกับการทำฟาร์มนะฮะนอนเลย save เลยจ้า เยสเลเวลขุดเหมืองนะครับผมเป็นเลเวลสองแล้วสามารถ craft บันไดลงเหมืองได้ นะครับอ๋อวันนี้เราทำเงินไปทั้งหมดเจ็ดสิบแปดบาทเย่สวัสดีหน้าฝนสวัสดีเจ้าแมวน้อยแง โอเคเอา copper bar มาเฮ้ยกระหล่ำใกล้โตแล้วโอ้โหแจ่มจริง ปึ๊บใส่ไปก่อนปั๊บแล้วก็เออขุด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  เอ้ย ผิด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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บหนึ่งสองสามสี่โอเค แล้วก็หนึ่งสอง สามสี่นี่มีระเบียบนะฮะปลูกแบบมีระเบียบ โอเคมาเลยจ้าหนึ่งสองสามสี่นี่มันจะเป็นแท่งไม้อย่างนี้มันจะเดินข้ามไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะเดินติดนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้เก้าอันหนึ่งสองสามปึ๊บปลูกไปต้นกระหล่ำนะฮะเรียบร้อยแล้วก็เอ่อ potato เอ้า potato ผมซื้อมาแปดอันเองเหรอวะ กำซื้อมาผิดนะเนี่ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เรียบร้อยปึ๊บ potato ปับปับปับ ปับปับปับจริงๆปลูกติดติดกันก็ได้นี่หว่ากูจะห่างทำไมวะเออได้อีกตั้งสองอันหนึ่งสอง ชึบโอเคถือว่าซื้อมาผิดนะฮะตัดต้นไม้ต้นนี้ออกเกะกะ ปรับเรียบร้อยสิ่งแรกที่ผมอยากจะ craft หรืออัปเกรดนะฮะนั่นก็คือเออ เป็นขวานไม่ก็จอบขุดนะครับหรือว่า pickaxe นั่นเองนะฮะเดี๋ยวอ่ะเอา copper ore มาหลอมก่อน จะได้ copper bar เยอะๆอ่ะเก็บไปปุ๊บโอ้เก็บไป sap โยนทิ้ง ชึบโยนทิ้งมานี่ปรับโอเคถ่านหินมาปุ๊บ copper ore มาโอเคมีจดหมายจดหมายนี้มาจากเอ่อคุณแม่นะครับผม love mom นะครับก็อ่ะส่งคุกกี้มาให้เราโอเคขอบคุณมากครับ จึ๊บจดหมายต่อไปคือกูไม่มี mod ภาษาไทยนะฮะ <laughs> ก็ไม่อ่านละกันนะฮะตอนนี้มีคุกกี้อยู่อันนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่านะครับชิวๆเลยแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเตาหลอม ใช้ copper ore ยี่สิบเออผม craft เตาหลอมเพิ่มได้นี่หว่า เราต้องไปขุดเพิ่มนะฮะเราต้องไปขุดเพิ่มโอเคโอเคโอเครู้เรื่องก็เดี๋ยวเราขึ้นเลนตรงนี้ไปนะฮะเลนบนเลนบนนะฮะเผื่อจะเจอไอ้นี่ไอ้วาซาบิปลานะครับอยากได้มากนะฮะเพราะว่าขาดแค่อันเดียววิ โอ้ตอนนี้มีเชอรี่นะฮะโอ้โอเคโอเคเก็บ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  หาเดินเก็บรอบเมืองเลยนะเนี่ยเออ salmon berry นะครับก็อ่ะถือว่าดีถือว่าดี อ่าตรงนี้มีไหมนั่นไงนั่นไงนั่นไงมีให้เขย่านะฮะก็เขย่าเก็บไปซะ ปึ๊บเก็บมานิดๆหน่อยๆนะฮะขี้เกียจเดินเก็บรอบเมืองอ่ะ <laughs> มันเปลืองเวลาชีวิตโซนข้างล่างมีไหมโอเคไม่มี นะฮะไปลงเหมืองต่อนะครับผมวันสุดท้าย ปึ๊บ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 ก็ถือว่าเก็บ salmon berry เอามาไว้กินนะฮะตอนลงเหมือง นะครับอ่าไปจัดไปปึ๊บมาแล้วโอ้โหมาถึงเจอ slime เลยว่ะอะไรวะ อืมหมอนหมอนตีไปตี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  นี่แน่โอเคชึบตอนนี้เก็บของได้เยอะนะครับเพราะว่าไปเอากาเป๋ามาแล้วอุ๊ยตัวตุนนี่ไงอืมอืมตัวตุนน่าจะมีระเบิดนะเนี่ยถ้าตาย ปึ๊บ drop ปะ drop ของปะเอ้ายังไม่ตายเหรอเดี๋ยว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  ยังไม่ตายอีกโอ้โหตายสักทีหนึ่งกว่าจะตายโอเค บันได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  ชึบ ชึบชึบโอเคขุดขวา ปึ๊บเรียบร้อยไม่เจอเลยว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เจออีกแล้วปึ๊บไม่เจอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แมลงตัวนี้ โคตรเกลียดเลยแม่งชอบบินมาตอดไข่ชิบหายอืมเอ้ยมันจะบินหนีเป็น ดาบกูก็ตีเบาเบาเดี๋ยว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 ไปซื้อดาบเฮ้ยชิบหายแล้วสีเขียวด้วย มันจะเรียกแมลงมาเยอะชิบหายแล้วกูโดนตอดไข่ กูโดนตอดไข่โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยบันไดมาบันไดมาบันไดมากูลงแม่งเลยกูไม่สู้เลย เยอะเหลือเกินแดกคุกกี้ก่อนโอ้โหเกือบตายครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดๆโอเคบันไดมาโทปาสมา ปึ๊บขุดนานมากโทปาสโอเคลงอ้าวนี่ไง copper ore ขุดไปขุดไปจ้ะขุดไปเราต้องเก็บไว้เยอะๆเดี๋ยวเอาไปทำเป็นเตาหลอมเพิ่มนะฮะจะได้หลอมเร็วๆหน่อยนะฮะได้หลายแท่ง ชึบโอเคอ่าบันไดมาว่ะโอเค วันนี้น่าจะลงได้ถึงชั้นที่สี่สิบนะฮะไม่ก็ยี่สิบพอนะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ Energy น่าจะพอเพราะว่าเรามี salmon berry อยู่นะฮะน่าจะช่วยได้เยอะอยู่พอสมควรนะฮะบวก Energy ไปยี่สิบห้า ก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าเยอะนะฮะยี่สิบห้าอันโอเค ชึบชึบทุบไปถ้าเราดวงดีเจอบันไดบ่อยๆก็สบายนะครับ ปึ๊บสลัมไม่ต้องเข้ามาใกล้กูไม่ต้องเข้ามาใกล้กูกูไม่ได้รักมึงอะไรขนาดนั้น หัวใจตุ๊บๆต่อมๆไม่ต้องมาเฮ้ย copper ore อยู่ฝั่งนู้น โอเคเดินไล่ไปเดินไล่ไปเดินไล่ไปปั๊บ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 ส่วนเรื่องจีบสาวนะฮะตอนนี้ยังไม่คิดเรื่องจีบสาวเลยนะฮะกะว่าทำเงินเยอะๆก่อนแล้วค่อยจีบ นะฮะเพราะว่าตอนนี้ขอเอ่อทำฟาร์มให้มันดูดีก่อนนะเก็บวงเก็บเวลก่อนเรื่องผู้หญิงเอาไว้ที่หลัง นะฮะก็ซีซั่นสองนี้ก็จีบผู้หญิงนะครับไม่ได้จีบผู้ชายเนาะเออเดี๋ยวซีซั่นสามก็เป็นเลสเบี้ยนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> น่าจะอย่างนั้นนะชึบโอเคตีไปตีปูตีปูปูปูไอ้ปูไอ้ปูปูในกระดองปูในกระดองปูในกระดองอืมปูในหินปูในหิน ปินในหูอ่าปินในหูปูในหินโอเคเจอบันไดลงไปซะ ชั้นที่สิบห้าเอ้ยเจอลิฟต์อ่าทุกๆห้าชั้นแจ่มมาก ชึบ energy จะหมดแล้วว่ะ ปึ๊บ จะถึงชั้นที่ยี่สิบไหมเนี่ยรู้สึกย่ำแย่โอ้โห energy จะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน salmon berry มา โอเคอิ่มนะฮะกินอีกปรับให้โอ้ อันหนึ่งก็ไม่ได้เพิ่มเยอะเลยแม่งเพิ่มยี่สิบห้าโคตรน้อย ลูกงี้กูไปหาอะไรมากินเยอะๆดีกว่า <laughs> ไม่ถึงอะดูทรงไม่น่าจะถึงชั้นที่ยี่สิบถ้าต้องดูดวงอะต้องดูดวงจริงๆนะ แล้ววันนี้ก่อนออกจากบ้านมาลืมเช็คดวงตัวเองด้วยว่าดวงมันบวกอะไรบ้าง นะฮะกำเลยอันนี้ไงบันได โอเคเขาโอ้โหแถวนี้หินเพียบ อยากได้ระเบิดมากอะ <laughs> ผมคือนักทำลายล้างเหมืองอยู่แล้วนะฮะคือแบบอยากได้ระเบิดอะประมาณนั้น นะฮะเมื่อกี้เจอบันไดก็อ่ะลงบันไดไปซะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว copper ore อันนี้อีกอันนึงโอ้ยสองอันว่ะ ขอขุดก่อนปึ๊บงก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 ของงกของบันไดไว้ที่หลังขอขุดก่อน อืม เรียบร้อยโอเคไปลงเหมืองต่อ ชั้นที่สิบเจ็ดนะฮะ copper ore มา ตอนนี้ copper ore ผมมีอยู่สี่สิบเอ็ดก้อนแล้วนะครับผมก็โอ้ชิวๆเลยอืม energy หมดแล้วว่ะ กำต้องกลับบ้านแล้วนะเนี่ยโอ้โห energy เหลือหกนะฮะ ลงไม่ถึงชั้นที่ยี่สิบรู้สึกเซ็งอ้าว energy หมดชิบหายแล้วเดินช้าด้วย เดี๋ยวผม craft เตาหลอมไว้ก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงหนึ่งอัน โอเคสองอันพอสรุปตอนนี้นะฮะเตาหลอมผมมีอยู่สามอันอุ้ย salmon berry แถวนี้เยอะนะฮะแต่ขี้เกียจลงไปเก็บมากนะฮะตอนนี้ต้องการนอนนะฮะ ต้องการนอนพักอย่างเดียวนะเพราะว่าตัวละครเราเดินช้ามากกูก็นึกว่าเป็น slot machine เออไม่ใช่คนละอันเรามาถึงบ้านแล้วในที่สุดเราก็มาถึงน้ำตาจะไหลนะฮะวางก่อนปรับเขาให้เก็บมา copper ore เอ้ย copper bar ปึ๊บโอเควางไป เข้าไปนอนซะดีๆนะฮะอย่าดื้อดึนอย่าดื้อดึนโอเคเราถึงเตียงนอนแล้วปรับเรียบร้อยกด save ฮ่ายโอเคนะฮะ skill การโจมตีนะฮะมาเป็นเลเวลหนึ่งแล้วนะครับบวก เอช พี ไปห้านะครับอ๋อสามารถ craft แหวนได้นั่นเองนะครับ โอเควันนี้ฝนตกอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหทำไมตกทุกวันจังเอ้ยดีเว้ยจะได้ไม่ต้องรดน้ำเองนะฮะแล้วก็ดวง ปึ๊บโอ้โหดวงแย่มากนะฮะสำหรับวันนี้ นะครับผมยังไงหุย โอ้ ต้นการำยักษ์นะฮะโอ้โห ดวงดีอะไรขนาดนี้ต้นเบลเลอร์เลยนะฮะโอ้โหถ้าตีนะฮะมันต้องใช้ขวานตีออกมานั่นเองนะฮะก็ได้หลายผลอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหปลูกเก้าช่องนะโอ้ดวงดีนะฮะสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมก็ พาให้มาชมนะครับความคิดถึงนะครับผมสำหรับเกมเก่าๆที่เคยฮิตอย่างเช่น Stardew Valley นั่นเองนะฮะกูจะรอเรือไปถึงไหนเนี่ยรู้สึกว่าจะติดปากมากนะยังไงถ้าหากเพื่อนๆทุกท่านชอบมากๆนะครับผมหรือว่าอยากดูต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิป Stardew ต่อๆไปแล้วก็เกมอื่นๆต่อๆไปนั่นเองผมเองเนี่ยเห็นคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็ยอดวิวเนี่ยเยอะๆเนี่ยผมเองก็มีกำลังใจนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเห็นมันน้อยๆไม่ค่อยมีผมเองก็ไม่ค่อยมีกำลังใจนะฮะแต่จะพยายามทำเรื่อยๆนะครับจะไม่หยุดพักนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย